Vlad and Niki.
วลาดนี่รถใหม่ของแม่เอง อี ลูกก็ไม่ชอบไปซะทุกอย่างนั่นแหละ หืม โอ้ ว้าวสุดยอดดูนี่สิ ว้าว ว้าวผมกลายเป็นสไปเดอร์แมนแล้ว
Yoo-hoo!
Okay.
โอ้ yeah โอ้ผมเป็นฮัลค์ ผมเป็นกัปตันอเมริกา ฮะ ผมจะออกไปช่วยโลก ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว โอ้ โอ้สวัสดีซูเปอร์ฮีโร่ดูสิครับผมทำรถให้ดีขึ้นแล้ว โอ้ Run! โอ้ นี่ลูกทำอะไรกับรถของแม่เนี่ยดูเจ๋งใช่ไหมล่ะครับอะไรเนี่ยนี่มันฮะ แม่เป็นสไปเดอร์แมนแล้วอะไรกันเนี่ยดูดีนะครับ
Run! No!
วลา ฮ่าฮ่า วู้ลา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 โอ้อ่าฮะ อ่า เร็วเข้าลูกมีสติกเกอร์สำหรับผู้หญิงไหมจ๊ะเออเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ วู้ โอ้ขอบคุณนะจ๊ะวลาด ยาฮู yes ดูดีจังอ่า ฮือฮือโอ้ หา นี่นั่นมันรถของแม่นะโอ้นี่ลูกทำอะไรกับรถของแม่ ว้าว เย้ ว้าวผมกลายเป็นแบทแมนแล้ว นั่งเร็วครับไม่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 ออกมาก่อน
Okay.
พร้อมที่จะสนุกหรือยังจ๊ะแน่นอนครับ อ้าแม่ครับแม่